สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่ นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันให้กับ ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานก่อนนะ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับลงคลิปบ่อยๆช่วงนี้ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับในเรื่องของการลงคลิป พอดีช่วงนี้ ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เพิ่งกลับมานะครับ ก็ กำลังกลับมาแล้วก็น่าจะได้ทำคลิปกันนะครับ ก็ขออภัยพี่ๆหลายคนที่ทักทายถามเขาทำไมไม่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ <laughs> นะครับ ก็ในเรื่องภารกิจหน้าที่การงานนะครับ ก็แต่ว่าการเช่าหาช่วงนี้ก็ยังทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือโทรมาก็ได้นะครับ หลายๆเกจินะครับ ก็ พี่ๆหลายคนก็มาเช่าบูชากับน้องก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปแล้วก็เช่าบูชาพระเครื่องนะครับ รับประกันพระแท้เลย วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอพามาชมนะครับ ถือว่าเป็นรูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ พอดีไปเหมามา <laughs> ไปเหมามาได้ก็เลยขอทำคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเนื้อที่สูงเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวก่อนที่จะดูพระเครื่องนะครับ นี่ให้ดูอันนี้หนังสือนะครับ หนังสือที่ผมใช้ศึกษานะครับ ใช้ศึกษาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของ สายหลวงปู่ผ่านนะครับ ก็ถือว่าเช่ามาแล้วก็ส่วนมากจะต้อง นะนี่ครับเป็นพวกรูปเหมือนต่างๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองไปหาดูนะแต่ไม่ได้แบ่งให้นะครับ เล่มนี้เอาไว้เอาไว้เป็น เล่มครูบาอาจารย์นะเล่มครูบาอาจารย์นะครับ นี่วันนี้ที่เราจะมาดูนะครับ เรื่องของรูปเหมือนก้นช้างนะครับรูปเหมือนก้นช้างนี่ นะครับพระกริ่งรูปเหมือนก้นช้างตรงนี้นะครับ รายการอยู่ตรงนี้นี่ครับหลวงปู่ก็คือมีความผูกพันกับช้างนะครับ แล้วก็ หลวงปู่จึงอยากอยากสร้างวัตถุมงคลที่ ที่มีช้างในในวัตถุมงคลนะครับ จึงได้ นำท่าช้างหมอบนะครับถวายดอกบัวทำมาเป็น อุดกลิ่งนะอ่าหมายถึงว่าตรงอุดกลิ่งตรงใต้ฐานนะครับเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ทุกท่านนะครับ โดยนี่ก็คือใบรายการนะครับเหรียญรุ่นนี้เอพระ รุ่นนี้นะครับสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ผ่านมาสิบกว่าปีนะครับ สิบกว่าปีราคาเช่าหาก็ ไม่ได้แรงมากเกินไปนะครับนี่เป็นภาพของ วันปลุกเสกต่างๆนะครับนี่ครับนะ ก็นี่นะครับให้ดูพิธีปลุกเสก ก็เป็นแบบเรียบง่ายนะสมัยก่อนนะครับสิบปีที่แล้วนะครับ อ่าไม่ใครไม่คิดนะครับว่าวัตถุมงคลหลวงปู่จะดังขนาดนี้นะครับในดูพิธีปลุกเสกอะไรก็น่าจะเป็นใน พระอุโบสถแบบเรียบง่ายนะครับไม่ได้มีพิธี ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่ว่าโอ้โหณทุกวันนี้นะครับวัตถุมงคลนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นพวก รายการบนๆนะพวกเนื้อทองคำต่างๆเนาะ ที่จะให้ดูวันนี้ก็สร้างค่อนข้างเยอะนะหลายเนื้อหลายรายการที่ให้ดูวันนี้ก็น่าจะเป็น เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่นะ เนื้อนวะเห็นนวะนี่ครับนี่นะถือว่าสร้างน้อยพอสมควรนะนี่นะครับ เป็นเนื้อนวะ อุดก้นฝาก็นวะนี่ครับตัวฝา ตัวฝาที่เป็นช้างหมอบตัวนี้ถวายดอกบัวตัวนี้นะครับสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ นะวันนี้ผมได้มาสี่องค์เลยนะครับไปเหมา น่าจะเป็น คนที่เขาเช่าไว้เยอะในยุคนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู องค์พระเลยนะครับไปดูองค์พระเลยนี่ครับ นี่นะครับไปเช่ากับคนที่เขาเหมามาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับนะ ก็มีหมายเลขกำกับทุกองค์นะครับนี่ครับเนื้อนวะนะครับก็จะมีโค้ดนอหนูนะ ถ้าเราสังเกตจะมีโค้ดนอหนูนี่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับโค้ดนอหนูตรงนี้นะ โค้ดนอหนูนะครับนี่นะครับ จุดสังเกตนะครับยังไม่มีเก๊นะ รุ่นนี้ก็ยังเช่าหาได้สบายเพราะว่า ไม่มีเก๊นะครับไม่มีเก๊นะครับ นะไม่ค่อยมีเก๊นะ นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น มีตัวอักษรนะครับหลวงปู่ผ่านด้วยนะครับก็เช่าหาได้สบายนะครับรุ่นนี้เช่าหาได้สบาย นะครับผ่านพิธีปลุกเสกแล้วก็ไม่มีเก๊เดี๋ยวดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับนี่ปัญญาปทีโปนะครับก็ นี่เลยนะครับ ก็ใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะครับนี่ครับด้านหลังจะเป็น อ่า code number นะครับ code number นะครับ มีหมายเลขสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับนี่ตัวตัวฝาอุดนี่นะสกลนครนะครับ แล้วก็จะมีช้างหมอบถวายดอกบัวสามดอกนะครับ ทั้งตัวองค์ องค์พระแล้วก็ตัวฝาอุดจะเป็นนวะนะครับรุ่นนี้นะครับแต่ก่อนนะครับส่วนมากผมจะได้แต่เนื้อทองแดงมานะ ส่วนมากจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับที่เคยได้มานะครับอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเจ้าของเดิมเขาไป เขาน่าจะเก็บวันตั้งแต่วันปลุกเสกเลยนะครับเพราะว่าไปเหมามาเขามี อู้เยอะเลยนะแต่ว่าผมเงิน เงินเช่าได้เท่านี้นะครับก็เอามาพอ พอได้แบ่งปันนะครับ เอฟ ซี แล้วก็คนที่ศรัทธานี่นะครับสวยๆนะผมว่าขึ้นคอหรือจะเอาขึ้นหิ้งพระก็ได้นะครับ นะหรือจะเลี่ยมขึ้นคอก็ได้นี่นะครับ หมายเลขนะเผื่อใครสนใจหมายเลขไหนนะครับโอ้เลขสวยเลยนะเจ็ดเจ็ดแปดนะครับอันนี้นะครับนี่ครับ นี่นวะอีกสักองค์นะครับ นี่โค้ดนอหนูเหมือนกัน ผิวของนวะนี่ก็จะออกนี่เลยนะครับคล้ายๆทองแดงแต่ว่า ความเข้มอะไรจะมีมากกว่าแล้วก็ อ่าเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ มวลสารเก้าอย่างเนาะที่เอามาหลอมรวมเป็นนวะนะครับอ่าก็จะ อ่าถือว่าเป็นมีแต่สิ่งมงคลนะครับนวะนี่ไม่ปลุกเสกก็เข้มขลัง อย่างที่เขาบอกนะครับ นี่สองหนึ่งห้านะครับอันนี้โหนะ ฝาเลยนะครับสวยๆนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับท่านใดสนใจองค์ไหนนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นนวะนะครับ สำหรับหลวงปู่ผ่านนะครับก็พระตั้งแต่ปีห้าสามนะพี่นะพระตั้งแต่ปีห้าสามปีนี้ก็หกหกก็สิบสามปีมาแล้ว นะครับนี่โอ้โหอันนี้ก็เจ็ดเจ็ดสี่นะครับแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ด้านในก็จะมีมวลสารต่างๆนะครับที่ ถือว่า เป็นมวลสารในพิธีปลุกเสกนะครับวันนี้ก็พอดีมีทองแดงอีกหนึ่งองค์นะครับแต่ทองแดงนี่จะสวยหน่อย <laughs> มีกล่องเดิมด้วยนี่นี่ถ้ากล่องเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเดิมของรุ่น รูปเหมือนก้นช้างนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับอันนี้ก็ไปเช่ามา เพิ่มนะครับนี่ทองแดงนะครับสีก็จะ ออกผิวไฟนิดนึงเนาะถ้าทองแดงนะครับผิวก็จะออกผิวไฟนิดนึงนี่ครับ นะตัวโค้ดอะไรก็จะต่างกันนะครับตัวโค้ดตรงใต้ฐานนะ นี่ตัวโค้ดนะครับทองแดงก็จะน่าจะสร้างเยอะนี่ครับ ฝาอุดก็ทองแดงนะตัวนี้นะครับแต่ทองแดงตัวนี้พอดีเจ้าของเดิมมีกล่องเดิมด้วยนะครับก็ โชคดีเลยนะครับตัวนี้ก็ใครสนใจทั้งทองแดงแล้วก็เนื้อนวะก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ ก็มีหลายๆรุ่นหลายๆนี่นะครับท่านใดสนใจสายของหลวงปู่ผ่านนะนี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นรุ่นมหาลาภนะอันนี้ เป็นรุ่นมหาลาภเนื้อเงินนะครับเผื่อใครสนใจนะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็มีแล้วก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นนะครับนะครับเน้นมหาลาภนะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆรุ่นนะครับสลับสายวัตถุมงคลของสายของหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับผมก็ เช่าทุกรุ่นเลยนะครับรุ่นของสายหลวงปู่ผ่านก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่ผมนั้นเช่าหาบูชานะครับแล้วก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับหรืออยากแบ่งนะอยากแบ่งพระเครื่องของสายหลวงปู่ผ่านก็ ติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับก็รับเช่าเหมือนกันนะครับถ้าราคาได้กันเนาะเพราะว่าผมก็เช่ามาเพื่อที่จะ เอามาออกต่อนะพูดตรงๆเลยนะครับผมก็เช่ามาเพื่อเอามาออกต่อนะครับ นะก็ขอขอเป็นราคาที่ผมเอาไปแบ่งต่อได้ได้กำไรห้าสิบบาทร้อยบาทก็ก็วางกันไปก็ไม่ได้เยอะนะครับบางรุ่นก็ได้แค่ไม่กี่ตังค์นะครับเผื่อค่าส่งค่าน้ำมันค่ากล่องอะไรต่างๆนะครับหักลบกบหนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรนะครับก็ถือว่ามาเผยแพร่บารมีนะครับหรือใครสนใจ ชุดนี้นะครับนี่ผมว่าเอาขึ้นหิ้งพระหรือเอาจะเอาขึ้นคอก็ได้นะครับขนาดก็พอดี นะครับหรือจะไปใส่รถก็ได้นะครับใส่กรอบเข้าไปเนาะก็สวยนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่แท้ดูง่ายแล้วก็ยังไม่มีเก๊ด้วยจนถึงปัจจุบันนะครับก็เช่าหาได้ค่อนข้างสบายใจเลยนะครับสนใจเช่าหาบูชานี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับช่องพระเรนสายภูพานนะครับก็เช่าง่ายนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเรนสายภูพานนะครับขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ